สวัสดีเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสาร์นี้นะครับ เข้าป่าเข้าดงอีกคือเก่าครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีกเด้อครับมื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ ไปครับ เสาร์นี้ก็เข้าป่าอีกคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากว่างเว้นมา สองสามมื้อนะครับ ไปลุ้นนำกันอีกเด้อครับพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง ดอกแรกแหกมัน เห็ดขาวดินครับ โอ้ยเร็วพี่น้อง เบิ่งนี่เป็นเห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านในมุมครับ ดอกแรกครับนี่อยู่ดอกเดียว ดอกหนึ่งครับขาวดิน อันนี้กำลังไข่ไข่ จุ่มจุ่ม สองจุ่ม ครับพออีกครับพี่น้อง เบิ่งเด้อเห็ดขาวดินครับ เห็ดขาวดิน เป็นขาวๆอยู่นะ เป็นขาวๆอยู่พี่น้อง เห็ดขาวๆอยู่ เห็ดขาวดินกำลังดอกงามๆครับ กำลังโผล่ขึ้นมา เก็บเล็งพี่น้องเก็บเล็ง เห็ดขาวดิน จุ่มๆ ดอกบานดอกจูม เก็บเล็งเลยพี่น้อง นี่จะเป็น จุ่มๆงามๆครับ กำลังโผล่หลายกันเลยครับ เห็ดละโงกแล้วพี่น้อง เห็ดละโงกกำลังบานเลยดอกนี่ โอ้ย แต่ เห็ดหลังแหล่ครับ อีกดอกนึง สามดอก หลังแหล่ครับสองดอก โอ้อีกดอกนึงครับ เห็ดหลังแหล่ ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไข่เห็ดละโงก สองไข่ เบิ่ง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  ตุปุตุปุอยู่นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ หนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าไข่พี่น้อง เก็บเรียง ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง อืม แตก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  สี่ห้าหกไข่ครับ เห็ดหลังแหล่ครับดอกงามๆ เห็ดกอแดงครับดอกงามๆครับ เห็ดถ่านดอกบักย่างใหญ่
เอานี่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 ดากนี่
เอานี่ดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่
ตัดขาก่อน
ดอกใหญ่คือข่อยไหม มันสิเหยียบได้ นี่ล่ะเต็มอยู่บักเล็บ
เก็บเล็งเก็บเล็ง
นี่เต็มอยู่ปุ๊บอยู่นี่ซื้อบ่ไหนล่ะ พูนสามสี่ทางคุณ
ออกจากป่ากลับบ้านแล้วครับ ซ้ายล่ะ ผลงานเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดกันยายน กระตานี่เห็ดรวม เห็ดลังแหล่เห็ดขาวดิน หลายอย่างครับ กระตานี่เห็ดถ่าน ถ่านล้วนๆครับ นี่กระตาหนึ่งเต็มกระตาเลยเลยพี่น้อง
ยังบ้าน
อีกกระตาหนึ่ง สี่กระตาครับมื้อนี้ หมานๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาไปยังบ้านๆ